เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีเรื่องมาประกาศให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับไลน์เกมเศรษฐีได้ทีมงานได้มีการออกประกาศออกมานะครับ ก็คือเลื่อนเวลากิจกรรมนะครับ ก็คืออีเวนต์เนี่ยครับ จี้แปลนคริสตัลนะครับ เลื่อนเวลาจากกิจกรรมจากที่ อีเวนต์มันหมดวันพุธก็คือหมดวันที่ 10 ตอนตี 3ถูกไหมครับ เดี๋ยวไปอ่านประกาศนะครับ นี่นะครับ ประกาศล่าสุดเลย ทางทีมงานมีความ จำเป็นที่จะแจ้งให้ทราบว่า กิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ จะมีระยะเวลาสิ้นสุดนะครับ จากเดิมวันที่ 10 นะครับ เวลาตี 3เปลี่ยนไปสิ้นสุดก็คือวันที่ 11 คือวันพฤหัสนะครับ เวลาตี 3นะครับ ก็คืออีเวนต์ตามหาชิ้นส่วนอุปกรณ์เขียนแบบคริสตัลนะครับ เพื่อรับรางวัลสุดพิเศษนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบคริสตัลไปยังจุดสตาร์ท รวมถึงกิจกรรมยิ่งเล่นยิ่งได้ และโปรโมชั่นเพชรนะครับ กิจกรรมยิ่งได้รับยิ่งรับฟรีนะครับ ได้รับจี้เครื่องรางอุปกรณ์เขียนแบบคริสตัล S รับประกัน S ถึง S บวก ในช่วงอีเวนต์และรับเพชรฟรี ของรางวัลจะถูกส่งเข้ากล่องจดหมายในวันที่ 11 ในวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ เวลา 1 ทุ่ม มารวยไปด้วยกันและเตรียมตัวพบกับความสนุกใหม่ๆเร็วๆนี้นะครับ ก็คือได้มีการเลื่อนอีเวนต์นะครับ จากวันที่ 10 เวลาตี 3ไปวันที่ 11 เวลาตี 3นะครับ ก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ เพราะว่าสำหรับคนที่กำลังจะหาจี้แปลนคริสตัลแต่ยังหาไม่ได้ไงก็เลื่อนเวลาไปอีก 1 วันนะครับ ก็ใครที่ยังหาจี้ แปลนคริสตัลไม่ได้เนี่ยก็รีบหานะ เพราะว่าเดี๋ยวอีเวนต์หมดมันจะไม่ทันไงนะครับ บางคนเนี่ยท้อหาไม่ได้ บางคนก็รวมแบบธรรมดาไปเลยไง เป็นจี้แปลนธรรมดาไปเลย บางคนแบบท้อนะ จริงผมเห็นนะ แต่มีบางคนอ่ะ เปิดกล่องสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมแบบ5กล่อง5ของรวดอ่ะ บางคนอ่ะได้เป็น ชิ้นส่วนแปลนคริสตัลมาตรงๆเลย คือแบบโอ้โห บางคนโคตรฟลุกอ่ะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองนึกดูสิ แปลไอที่เป็นชิ้นส่วนแปลนคริสตัลอ่ะผมจะให้ดูว่าอันไหน เผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับ เนี่ย บางคนอ่ะ เปิดกล่อง5กล่องพรีเมียมติดต่อกันอ่ะ เนี่ยบางคนเปิด5กล่องปุ๊บได้อันนี้มาเลยอะเปิดแบบตรงๆมาเลยอะโหแบบดวงดีมากอะ ยิ่งดวงดีกว่านี้ครับ ผมไปเห็นใน Facebook Fanpage Line เกมเศรษฐี Official อ่ะ มีบางคนเอารูปไปโพสต์อ่ะบางคนอ่ะเปิดตรงๆได้เป็น S เป็นคาร์ด S มาเลยครับเป็นจี้แปนคริสตัลมาเลยโอ้โห อย่างนั้นนะดวงดีจัดอ่ะอย่างนั้นอ่ะโหถ้าผมดวงดีอย่างนี้นะ โหผมปิดจ็อบอีเวนต์ได้เลยอ่ะจริง โอ้โหแบบอะไรจะดวงดีขนาดนี้นะครับ อ่ะก็ประกาศไว้เท่านี้ก็กันเนาะก็ เมื่อคลิปที่ผ่านมาผมได้อัดคลิปก็คือเจอกันแผนที่ใหม่ในวันที่10ตอนนี้ขอเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่า GM เขาประกาศ เลื่อนเวลานะครับจากวันที่10เป็นวันที่11นะครับเพราะฉะนั้นเจอกันวันที่11นะครับ ตอนเซิร์ฟเปิดนะครับว่า อีเวนต์ใหม่จะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับก็เอาไว้เท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ